วันตรุษจีนกับมังกรแห่งโชคลาภ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีธรรมเนียมการเฉลิมฉลองวันตรุษจีน และเชื่อกันว่าเป็นประเพณีที่สำคัญ เพราะมีการเชิญมังกรแห่งโชคลาภ ซึ่งเป็นมังกรศักดิ์สิทธิ์จะนำความโชคดีและความเจริญรุ่งเรืองมาสู่หมู่บ้านของพวกเขา แต่ว่าปีนี้แตกต่างไปจากปีก่อนๆ ผู้นำหมู่บ้านจึงเอ่ยขึ้นว่า เฮ้อ ปีนี้หมู่บ้านเราแห้งแล้งเหลือเกินนะ นี่ก็ใกล้จะถึงตรุษจีนแล้ว แล้วพวกเราจะหาอะไรมาจัดงานและเฉลิมฉลองกันดีล่ะ ใครมีความคิดดีๆบ้าง จริงด้วยครับ พวกเราไม่มีอาหารดีๆเลย พวกเราจะไปหากันที่ไหนดีครับ พืชผักของพวกเราก็เฉาตายกันหมดเลย ท่านผู้นำหมู่บ้านคะ หนูเคยได้ยินอากงพูดให้ฟังว่า สมัยอากงเป็นเด็ก ได้ยินเขาเล่ากันต่อๆมาว่า มีถ้ำศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นที่พำนับของมังกร ถ้าเราเดินทางไปขอความช่วยเหลือจากท่าน น่าจะช่วยได้นะคะ แล้วที่เขาเล่ากันมา มันอยู่ที่ไหนล่ะ เฉียวหลาน อยู่บนภูเขาลูกโน้นค่ะ อากงเคยชี้ให้หนูดูตอนเด็กๆ แต่หนูก็ไม่รู้ว่ามันคือเรื่องเล่าหรือว่าเรื่องจริงนะคะ จะเรื่องจริงหรือเรื่องเล่า พวกเราก็ต้องลองไปดูกันนะ ท่านผู้นำคะ คือว่า ภูเขาแห่งนี้ ถ้าหากว่าอยากได้พรจากมังกร ต้องไปคนเดียวค่ะ ถ้าไปหลายคน มังกรจะไม่ปรากฏให้เห็นค่ะ ไปคนเดียวหรือ แล้วจะมีใครกล้าไปล่ะ ในป่าใหญ่ทึบมีแต่อันตรายเต็มไปหมดเลย แล้วไหนจะต้องปีนขึ้นบนภูเขาอีก ผมอาสาเองครับ ท่านผู้นำ หวังปิง ข้าดีใจเหลือเกินที่เจ้าอาสาช่วยหมู่บ้านของเรา ครับผม ผมยินดีครับ แล้วหวังปิงก็ออกเดินทาง ผ่านป่าใหญ่ที่หนาทึบ เขาต้องคอยระวังตัว เพื่อเป็นการหลบหลีกสัตว์ร้ายทุกชนิด แต่ถึงเขาจะระวังตัวเช่นไร เขาก็ต้องเจอกับงูเข้าจนได้ แต่โชคดีที่งูตัวนี้ไม่กินเนื้อ เจ้าจะไปไหนหรือพ่อหนุ่ม งะงะงู เจ้าไม่ต้องกลัวข้าหรอก ข้าไม่ทำอะไรเจ้าหรอก ข้าดูแลพื้นที่บริเวณนี้ ดูแล้วเจ้าคงมีเรื่องอะไรใช่ไหม ถึงกล้าเข้ามาในป่าใหญ่ทึบแห่งนี้ ใช่แล้วครับท่านงู ผมมีเรื่องจะขึ้นไปยังภูเขาลูกโนนครับ ที่นั่นเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะ เจ้าจะไปที่นั่นทำไม แล้วหวังปิงก็ได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้กับงูฟัง และงูเมื่อได้ฟังเช่นนั้นก็เห็นใจหมู่บ้านของหวังปิง งูจึงพูดคุยกับหวังปิง และบอกทางเพื่อที่จะได้ไปถึงยังถ้ำไวขึ้น เจ้าไปตามทางที่ข้าบอกนะ เจ้าจะไปถึงถ้ำได้ไวขึ้น ทางขึ้นเขาก็ไม่สูงชันมาก ครับท่านงู ผมขอบคุณท่านงูมากเลยนะครับ ไม่เป็นไรหรอก เจ้ารีบไปเถอะ ทุกคนในหมู่บ้านคงรอเจ้าอยู่ ขอให้โชคดีนะ ครับ และหวังปิงก็ได้เดินไปตามทางที่งูบอก หวังปิงใช้เวลาไม่นาน เขาก็สามารถขึ้นภูเขามาได้ และเขาก็ได้เจอถ้ำที่สวยและงดงามเป็นอย่างมาก เขาเห็นมังกรนอนสงบนิ่งอยู่ เขาจึงรออยู่เงียบๆ เพื่อรอให้มังกรตื่นขึ้นมา แต่ว่ามังกรรู้แล้วว่ามีคนมา เพียงแต่เขาอยากจะลองใจหวังปิง ว่าหวังปิงจะทำเช่นไร ในเมื่อเขารู้ว่าหวังปิงให้เกียรติเขา ไม่รบกวนเขา มังกรจึงลืมตาขึ้นมา และมองมาทางหวังปิง และเอ่ยถามหวังปิงว่า เจ้ามาทำอะไรที่ถ้ำแห่งนี้ ผมมาหาท่านมังกรแห่งโชคลาภครับ เจ้ามาหาข้าด้วยเหตุใดล่ะ คือว่า หมู่บ้านผมเกิดปัญหาครับ ฝนไม่ตกตามฤดูกาลเลย ทำให้หมู่บ้านของผมแห้งแล้ง ผู้คนเริ่มจะอดอยากกันแล้วครับ ผมจึงมาขอความช่วยเหลือจากท่านครับ ท่านมังกร เป็นเช่นนี้นี่เอง แต่ข้าคนเดียวไม่สามารถที่จะช่วยพวกเจ้าได้หรอกนะ พวกเจ้าต้องมีความสามัคคี และความพยายามด้วย แล้วข้าจะมอบพรอันวิเศษให้แก่เจ้า ถ้าพวกเจ้ายินดีที่จะร่วมมือเพื่อสร้างอนาคตที่ดีกับข้า ได้ครับ ผมรับปากครับ แล้วหวังปิงก็ได้เดินทางกลับไปยังหมู่บ้าน และได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้กับทุกๆคนฟัง และเขาจึงตัดสินใจร่วมมือกัน ผู้นำหมู่บ้านจึงแจ้งกับทุกๆคนว่า ให้ทุกๆคนไปทำงานตามที่ตัวเองรับผิดชอบ ตามความถนัดของแต่ละคน เพื่อที่งานจะได้ออกมามีคุณภาพ
เอาละทุกคนก็รับรู้รายละเอียดกันหมดแล้วนะ ทีนี้ใครถนัดเกี่ยวกับงานทางด้านไหน เราก็แบ่งกันไปทำนะ ฟื้นฟูและทำความสะอาดหมู่บ้าน ซ่อมแซมไปทำได้เลย ขุดคลอง พวกเราจะขุดหน้าหมู่บ้าน ใครถนัดก็ไปทำได้เลย และก็ยกแปลงผัก ปลูกพืชผักสวนครัว พวกเราก็ไปทำได้เลยนะ ส่วนงานเล็กๆน้อยๆจิปาถะ ก็ให้เด็กกับคนแก่ช่วยกันทำนะ
เมื่อแต่ละคนทำงานต่างๆเสร็จสิ้นหมดแล้ว ในไม่นานฝนก็ตกลงมา ทำให้คลองมีน้ำ พืชผักสวนครัวก็ทยอยงอกและออกดอกออกผล ระยะเวลาผ่านไปไม่นาน หมู่บ้านของพวกเขาก็กลับมาอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิม จนในที่สุดวันตรุษจีนก็มาถึง ผู้นำหมู่บ้านจึงได้กล่าวทักทายทุกๆคน
สวัสดีทุกๆคน จัดงานไปถึงไหนกันแล้ว
อาหารของไหว้พร้อมหมดแล้วค่ะ ท่านผู้นำหมู่บ้าน
ดีมาก เฉียวหลาน เจ้าพาทุกคนทำได้ดีมาก
สถานที่อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมแล้วครับ
ดีมากๆหวังปิง ขอบใจมากนะ และก็ขอบใจทุกๆคนที่ช่วยเหลือกัน และมีความสามัคคีที่ดีต่อกัน เอาละ พวกเราเริ่มพิธีกันได้เลยนะ ได้เวลาแล้ว
เมื่อพวกเขาทำพิธีวันตรุษจีนเสร็จ มังกรแห่งโชคลาภก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับมอบคำอวยพรที่ดีๆให้แก่ทุกๆคน และหมู่บ้านแห่งนี้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก็มีความเจริญรุ่งเรือง ทำให้ทุกๆคนมีความสุขกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความสามัคคีและความพยายามของทุกๆคน นั่นคือความโชคดีที่ยิ่งใหญ่จ้า จบแล้วจ้า